ทำไมเนี่ย ดีดดึงหนิงเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ ดีดดึงดึงเนี่ย ไปสวนไปเอาตะไคร้ กินตะไคร้ จะกินตะไคร้ใช่ไหม เอาป่ะ รักแม่ป่ะ ฮะ รักแม่ป่ะ อ่า รักกัน หืม หนูจะกินอะไร ฮะ กินพริก มะระ แตงกวา กินอะไรดีวะ กินอะไรดีวะนึกก่อนนึกก่อน ติ๊กตัก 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 กินตะไคร้ <laughs> เอาตะไคร้ดีกว่าวันเนี้ย วันนี้ต้องกินตะไคร้